รถเก๋งยอดฮิตกับตัวท็อปสุดผ่อนแค่ 6,000 ดูคลิปนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น TOYOTA VIOS 1.5 ตัว G นะคะ รถปี 2014 ค่ะพี่ สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นออกรถแค่ 29 บาทนะคะ ทางร้านช่วยผ่อน 2,000 บาทนานสูงสุดถึง 5 เดือนเลยค่ะ ล้อนะคะมาพร้อมกับล้อใหม่แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ พี่ขอบ 17 ล้นๆแบบนี้กันเลยค่ะ ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็น two-tone นะคะ พี่มาพร้อมฟังก์ชันครบๆกันเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พี่แอร์ดิจิตอลนะคะ ด้านในกว้างขวางนะคะ พี่จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ เบาะนั่งสบายมากๆเลยค่ะ กับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ พี่ออกรถแค่ 29 บาทเท่านั้นนะคะ แถมโปรโมชั่นช่วยผ่อน 2,000 บาทนานสูงสุดถึง 5 เดือนเลยค่ะพี่สำหรับใครที่มองหารถเก๋งผ่อนสบายๆนะคะ แต่งซิ่งแบบนี้นะคะพี่ต้องเจ้า Vios คันนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่แฟนเพจ 29 Automobile นะคะพี่หรือว่าติดต่อด่วนที่เบอร์ 0969616962 ค่ะ ปีใหม่ฝากเจ้าคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ